สวัสดีครับชาว YouTube วันนี้ หลังจาก ซ่อมเครื่องไป ได้ประมาณ สามถึงสี่ ห้า วันแล้ว วันนี้จะมาทำการ สตาร์ทดูครับทั้งสามเครื่องเลย เครื่องตัวนี้นะครับเสื้อมันแตกนะครับเสื้อแตกน้ำมันเครื่องอาจจะรั่วนะครับแต่ว่า สตาร์ทติดนะครับสตาร์ทติดถ้า มีงบก็จะเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับเปลี่ยนเสื้อสูบทั้งชุดเลย เพราะว่านี่ก็ ไม่ได้ซ่อมนะครับเพราะว่า มันไม่อยู่แล้วครับเสื้อมันแตกปะไงก็ไม่อยู่แล้วครับ ส่วนตัวนี้ก็คาบูแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ ที่ลงคลิปไป เปลี่ยนซีลโอริงใหม่ ครับก็น้ำมันก็ไม่ออกแล้ว ตัวนี้ก็ไม่ได้ซ่อมเครื่องนะครับแต่ว่า ไปเช็คที่ เออคอ คอมันเขย่าครับคอมันโยกก็ ทำการแก้ไข เอาผ้าเทปรอง สองสามรอบก็แน่นเหมือนเดิมครับ มันเขย่าครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ ก็เลยงบประหยัดครับ แค่ใส่ธนาคารให้ไม่ไม่ให้มันโยกก็โอเคครับ ก็จอดทิ้งไว้ สี่ถึงห้าวันแล้วล่ะวันนี้เดี๋ยวจะมาลอง สตาร์ทดูว่าเครื่องไหนมันจะสตาร์ทง่ายครับหลังจากซ่อมไปแล้วก็จอดไว้ อันนี้ซ่อมหนักครับเนี่ย ผ่าเครื่องเลย ผ่าเครื่องใหม่หมดเพราะว่าลูกสูบมันติดน้ำมันเครื่องแห้งเพราะว่ามันรั่วครับมันรั่ว ถ้าถ้าไม่อยากไอ้รั่วก็ต้องเปลี่ยนพวกนี้ครับ เปลี่ยนเสื้อสูบใหม่หมดเลย ถึงจะถึงจะไม่รั่วนะครับอันนี้ก็ใช้งานไปก่อนครับแต่เครื่องก็ เดี๋ยววันนี้จะมาลองสตาร์ทดูครับ นี่ จี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้สองจังหวะนะครับ คาวาบิชินะครับ ที สี่สิบ อันนี้ก็ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังทีละเครื่องนะครับ จอดไป เวลาเดียวกันแล้วผม อันไหนจะสตาร์ทติดง่ายครับสำหรับเครื่อง ที่ไม่ได้ใช้นะครับ สำหรับเครื่องเราที่ไม่ได้ใช้แล้วอันไหนมันจะสตาร์ทง่ายครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่ Honda ครับ จี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แรงครับ แต่ว่าเครื่องดังเครื่องดีมากครับ สตาร์ท มาลองฟังดูครับว่าทิ้งไว้นานๆมันจะสตาร์ทติดไหม เราจะไม่เบิ้ลคันเร่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรบกวนข้างบ้านนะครับเราจะสตาร์ทติดแล้วก็ดับไปเลยนะครับ ก็จะให้รู้ว่ามันสตาร์ทติดไหมครับ โอ้ สองสามที ก็ติดนะครับถือว่า ติดง่ายเลยเครื่องนี้ ที เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ถือว่าโอเคครับผม ครับ ถือว่าง่ายนะเครื่องนี้นะแน่นด้วย ชอบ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 อ่ะมาดูสองจังหวะครับ เดี๋ยวขั้นแรกต้องดูน้ำมันกัน ขออนุญาตเติมน้ำมันกันครับนิดนึง ตัวนี้น่าจะฝาถังแตกด้วยครับนี่ ลืมดูอ่ะกรอบไว้แตกแล้วครับผม เออไม่น่าเลย แตกแล้วครับทิ้งไว้นานครับเนี่ยไม่ได้ใช้เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูครับมันสตาร์ทง่ายไหม โอ้ ทีเดียวเลยครับเครื่องนี้ <laughs> สุดยอดมากเลยครับผม สองจังหวะนะครับ คาวาบิชินี่ครับน่าจะใช้ดีนะครับนี่ สภาพนี้แจ๋วเลยครับนี่ แต่ว่า เพียงแค่คาบูน้ำมันออกก็ไม่ใช้ครับซื้อใหม่ครับนี่ แต่สภาพนี่แจ๋วนะครับชอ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 บอีกแล้วครับ <laughs> เอามาดูเครื่องพี่ใหญ่ครับสามห้า นี่จะมาทำการสตาร์ทดู ใหญ่เรา พี่ใหญ่นี่น่าจะมีสามซีทีนะเพราะว่า น้ำมันเครื่อง เครื่องอาจจะไม่ดีครับแหวนลูกสูบก็ไม่ดีครับเพราะว่า ไปหมดแล้ว เอามาลองดูครับผม ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ติดครับติดติดง่ายด้วย ถือว่าโอเคเลยครับผม โอเคเลยทีเดียวครับผมสำหรับสามเครื่องนี้ครับ อ่า ผมส่วนผมนี่เลือกไม่ถูกเลยครับผมชอบทุกเครื่องเลย มันมันใช้ง่ายครับแล้วก็ซ่อมง่ายนะครับสำหรับคนที่ทำความเข้าใจสักนิดนะครับผมสำหรับเครื่องตัดหญ้า เราอย่าไปคิดว่ามันพังนะครับบางทีมันก็ไม่ได้พังนะครับ อาจจะนิดเดียวครับนิดเดียว เอาเจอปัญหาแล้วครับผม น้ำมันออกคาบูครับ ออกตรงไหนเนาะนี่เนาะ น้ำมันรั่ว เอามันรั่วได้ไงวะเนี่ย โอ้ น้ำมันรั่วครับน้ำมันรั่ว ยังไม่จบนะครับเครื่องนี้ยังไม่จบ ต้องมีต่อแล้วครับ เดี๋ยวรอเป็นคลิปหน้านะครับผม รอเป็นคลิปหน้าครับจะซ่อมคาบูใหม่ครับนี่ น้ำมันยังออกเหมือนเดิมเลย เฮ้ออกได้ไงวะเนี่ย นี่ขนาดผมปิดน้ำมันไว้นะครับ ถ้าเปิดน้ำมันไว้นี่ท่วมเลยครับนี่ นี่ปิดน้ำมันไว้แล้ว เมื่อกี้เปิดไว้ครับ เออมันมายังไงนะ แสดงว่าเข็มเข็มไม่อั้นน้ำมันนะครับ เข็มไม่อั้นน้ำมันแน่นอน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามนะครับเป็นการสตาร์ทหลังจากการ service ไปหลายวันนะครับก็ สตาร์ทง่ายทุกเครื่องนะครับผม เครื่องตัดหญ้านะครับไม่มีอะไรมากนะครับ คนที่ใช้เครื่องตัดหญ้าก็ ก็ ว่างๆก็ คาบูมาล้างครับคาบูมาล้าง ใช้นานๆคาบูล้างคาบูครับก็ เครื่องเราก็จะสตาร์ทติดง่ายแล้วครับผมว่าเราอยู่กับฝุ่นกับหญ้าครับ มันก็อาจจะธรรมดาครับอาจจะ สตาร์ทยากครับถ้าเรามาล้างล้าง สักครั้งสองครั้งก็ ก็มาสตาร์ทติดง่ายเหมือนเดิมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมในช่องจีระศักดิ์ ดั้มซิ่งนะครับผมเดี๋ยวมี คลิปหน้าเดี๋ยวจะซ่อม คาบูเครื่องนี้ครับสงสัยเข็มไม่เก็บไม่ปิดน้ำมันนะครับ สวัสดีครับ